Moviefable การ์ตูนนิทาน
กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีตำนานเล่าขานว่า ในคืนพระจันทร์เต็มดวงที่สว่างไสว ผู้คนจะมองเห็นเงาประหลาดบนผิวจันทร์ เงาที่ดูคล้ายกระต่าย ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมหุบเขา ยามเที่ยงคืน เด็กๆ กลุ่มหนึ่ง นั่งล้อมรอบกองไฟ ฟังเรื่องเล่าด้วยใจที่ตื่นเต้น คุณตาครับ ผมอยากฟังนิทานเรื่องกระต่ายบนดวงจันทร์ฮะ ได้เลย พวกเจ้ารู้หรือไม่ เงานั้นไม่ใช่เป็นเพียงภาพเงาเท่านั้น หากแต่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเมื่อหลายพันปีก่อน จริงเหรอครับ ทำไมกระต่ายถึงไปอยู่บนนั้นได้ครับ เด็กน้อยคนหนึ่งเอ่ยถาม ตาโตเป็นประกาย เรื่องนานมาแล้ว มันเริ่มต้นจากการทดสอบของเหล่าเทพ ต้องการรู้ว่า หัวใจของสัตว์ใดบริสุทธิ์ที่สุด จึงแปลงกายเป็นขอทาน แล้วลงมายังโลกมนุษย์ เสียงลมโหยหวนพัดผ่าน หมู่บ้านเงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้อง เด็กๆกอดเข่าฟังด้วยความตั้งใจ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ เมื่อลงมาถึงโลก พวกเขาไปพบกับ ลิง จิ้งจอก และกระต่าย สัตว์พวกนี้คือสัตว์ที่สวรรค์เลือกที่จะทดสอบความยิ่งใหญ่ภายในใจ และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนาน กระต่ายหยกบนดวงจันทร์ ครั้งนั้น เง็กเซียนฮ่องเต้ ผู้ปกครองสวรรค์ ทรงอยากรู้ว่า ใต้หล้านี้ยังมีหัวใจที่บริสุทธิ์จริงหรือไม่ จึงแปลงกายลงมาเป็นขอทานผู้ยากไร้ ชายชราผู้ใส่ผ้าที่ขาดวิ่น ปรากฏขึ้นท่ามกลางป่าใหญ่ ดวงตาอ่อนแรง แต่แฝงด้วยประกายลึกลับ เขาเดินโซเซไปตามทาง จนมาพบเหล่าสัตว์ทั้งสาม ลิง จิ้งจอก และกระต่าย ขอทานเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแหบพร่า ข้าหิวเหลือเกิน ใครสักคนช่วยแบ่งปันอาหารให้ข้าหน่อยได้หรือไม่ ลิงรีบกระโดดขึ้นต้นไม้ และเด็ดผลไม้จากต้นไม้นำมาให้ขอทานมากมาย นี่คือสิ่งที่ข้าหามาได้ เชิญเจ้ากินให้อิ่มเถิด จิ้งจอกก็กระโจนลงลำธารใช้ปากคาบปลาหลายตัวขึ้นมาวางตรงหน้า ข้าไม่มีอะไรมาก แต่ปลานี้จะช่วยดับความหิวของเจ้าได้ เง็กเซียนยิ้มอ่อนๆ พลางพยักหน้า แต่เมื่อสายตาหันไปหากระต่ายตัวน้อย กลับพบว่ามันว่างเปล่า ไม่มีทั้งผลไม้ ไม่มีทั้งปลา มีแต่แววตาที่ดูเศร้าๆ กระต่ายตัวเล็กยืนก้มหน้า หูตกลงข้างแก้ม ข้า ข้าไม่มีอะไรจะให้เจ้าเลย ข้าขอโทษ เด็กๆที่ฟังนิทานถึงกับกลั้นหายใจ ความเงียบแผ่ปกคลุมไปทั่ววงกองไฟ ขอทานทอดสายตามองกระต่าย พลางเอ่ยช้าๆ เจ้าจะทำอย่างไร เมื่อไม่มีสิ่งใดที่ช่วยได้ แต่ถูกขอความช่วยเหลือ ลมเย็นวูบใหญ่พัดผ่าน ใบไม้ปลิวกราว ราวกับโลกทั้งใบกำลังรอฟังคำตอบของกระต่ายตัวน้อย
จากการทดสอบรอบแรก เง็กเซียนฮ่องเต้ในร่างขอทานได้รับผลไม้จากลิงและปลาอันสดใหม่จากจิ้งจอก เขานั่งลงช้าๆ พร้อมกับกินอาหารทั้งหมดที่พวกสัตว์นำมาให้ ขอบคุณมาก พวกเจ้าช่างมีเมตตานัก ลิงกระโดดไปมาส่งเสียงหัวเราะอย่างภูมิใจ จิ้งจอกยกหางขึ้นสูง ดวงตาเปล่งประกายว่าตนได้ทำดีแล้ว ทั้งสองตัวหัวใจพองโต เพราะได้ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ยาก ทว่ามีเพียงกระต่ายตัวเล็กที่นั่งเงียบ ดวงตาขุ่นหมอง ก้มหน้าลงต่ำ ราวกับแบกรับความผิด ข้า ไม่อาจช่วยอะไรได้เลย ข้าไม่รู้จะทำยังไง ในใจมันราวถูกกดทับด้วยหินหนัก เกิดมาเป็นเพียงกระต่าย สัตว์ที่อ่อนแอที่สุดในป่า เกิดมาเพื่อเป็นเหยื่อของผู้ล่า อ่อนแอ วิ่งหนีทั้งชีวิต
และแม้ในยามที่มีโอกาสพิสูจน์ตนเอง
ก็ยังไร้ค่า ไม่อาจหยิบยื่นสิ่งใดให้ใครได้เลย ขณะนั้น ขอทานแอบมองเงียบๆ สายตาเหมือนมองทะลุหัวใจของกระต่าย หลังจากกินอิ่ม เขาจึงเอ่ยเสียงขึ้น แต่เต็มไปด้วยพลัง อาหารอิ่มท้องแล้ว แต่เมียข้าที่เดินทางตามมาด้วย ยังหิวโหยอยู่ ข้าขออาหารเพิ่มได้อีกหรือไม่ ทั้งสามสัตว์เงยหน้ามองกัน ลิงและจิ้งจอกมองหน้ากัน ได้สิ แค่เนี้ยสบายมาก ไม่ต้องเอากับเจ้ากระต่ายหรอก เอากับพวกข้าแทนก็พอนะ คำพูดนั้นทำให้เง็กเซียนฮ่องเต้รู้ทันทีว่า สัตว์พวกนี้รักกันเป็นเพื่อนแท้ต่อกัน แต่กระต่ายเงยหน้าขึ้นคิดในใจ ทำไมข้าต้องเกิดมาอ่อนแอ ช่วยอะไรใครก็ไม่ได้ งั้น หากข้าไม่มีสิ่งใดให้ งั้นข้าจะให้ทุกสิ่งที่เหลืออยู่และมีอยู่ ภาพเงาจันทร์เบื้องบนส่องแสงลงมาพอดี คล้ายกำลังเฝ้ามองการตัดสินใจของมัน
เสียงฝีเท้าหญิงชราดังขึ้น เง็กเซียนฮ่องเต้ในร่างขอทานเงยหน้ามอง ก่อนจะเห็นยายชราผู้หนึ่งเดินโซเซเข้ามา ใบหน้าอิดโรยเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย ข้าหิวเหลือเกิน มีใครพอจะแบ่งปันอาหารให้ได้หรือไม่ ลิงรีบพูดขึ้น ไม่ต้องห่วงนะยาย เดี๋ยวข้าจะไปหาผลไม้มาให้ มันกระโดดหายเข้าไปในพุ่มไม้ จิ้งจอกเองก็ยิ้มบางๆ แล้วพุ่งตรงไปยังลำธาร ข้าจะไปหาปลาให้อีกแรง ทั้งคู่รีบรุดออกไป ทิ้งไว้เพียงกระต่ายน้อยที่ยังนั่งเงียบ มองกองไฟที่ลุกโชน ดวงตาสะท้อนเปลวเพลิงเหมือนกำลังคิดบางอย่างลึกๆ ขอทานและยายชรามองหน้ากันอย่างสงสัย ก่อนเอ่ยถามพร้อมกัน เจ้ากระต่าย เจ้าเป็นอะไรหรือ เหตุใดจึงเอาแต่นั่งนิ่งเช่นนี้ กระต่ายหันสายตาช้าๆ น้ำเสียงแผ่วเบาแต่เด็ดขาด ชีวิตของข้าเกิดมาเพียงเพื่อเป็นอาหารเท่านั้น สิ่งที่ข้าทำได้ก็คงต้องจบด้วยการเป็นอาหาร คำพูดนั้นทำให้ขอทานและหญิงชรานิ่งไปพักหนึ่ง ลมเย็นพัดผ่าน แต่ก่อนใครจะทันได้เอ่ยถ้อยคำใด เพียงเสี้ยววินาที กระต่ายน้อยก็กระโจนเข้าสู่กองไฟ เปลวไฟลุกโชนสว่างจ้า ลิงกับจิ้งจอกที่เพิ่งกลับมาพร้อมอาหารตกตะลึง เง็กเซียนและยายชราต่างอ้าปากค้างในความไม่คาดคิด เสียงสะท้อนก้องไปทั่วผืนป่า ภาพสุดท้ายที่เห็นคือเงาร่างเล็กๆของกระต่าย ถูกกลืนหายไปในเปลวไฟ ท่ามกลางแสงจันทร์เต็มดวงที่ส่องลงมาอย่างแรงกล้า ราวกับสวรรค์กำลังเฝ้ามองการเสียสละครั้งนี้
เปลวไฟที่กลืนร่างเล็กๆของกระต่าย พลันมลายหายไปเพียงพริบตา เสียงสะท้อนแห่งความเสียสละยังคงก้องอยู่ในใจของสัตว์ทั้งป่า เง็กเซียนฮ่องเต้เผยร่างแท้จริงของตนออกมา สว่างไสวด้วยรัศมีสวรรค์ เทพเจ้าหลายองค์ต่างปรากฏตัวพร้อมกัน ทุกองค์ต่างสะเทือนใจในความบริสุทธิ์และการเสียสละอันยิ่งใหญ่
หัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พลังแห่งสวรรค์ดับเปลวเพลิงลงอย่างนุ่มนวล เหลือเพียงเถ้าถ่านที่ค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นประกายแสงสีเงิน ก่อนรวมร่างกลับกลายเป็นเจ้ากระต่ายน้อยอีกครั้ง
แต่ครั้งนี้มันเปล่งประกายราวหยกบริสุทธิ์
ลิงและจิ้งจอกวิ่งเข้ามาโผกกอดเพื่อนด้วยน้ำตาคลอเบ้า เจ้ากระต่าย เจ้าทำอะไรลงไป เจ้ากล้าหาญและเสียสละมากเลยนะ เง็กเซียนฮ่องเต้ก้าวออกมา ประกาศด้วยเสียงดังก้อง เพื่อหัวใจอันงดงาม เราขอมอบรางวัลอันยิ่งใหญ่ จากนี้ไปเจ้าจะมิใช่เพียงสัตว์ตัวเล็กในป่า แต่จะอยู่คู่ฟ้า อยู่บนดวงจันทร์เป็นนิรันดร์ รัศมีแห่งสวรรค์ห่อหุ้มกระต่าย พร้อมกับลิงและจิ้งจอก เพื่อนแท้ที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน ลำแสงพุ่งทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า ล่องลอยขึ้นไปยังพระจันทร์เต็มดวง ณวังจันทราอันสว่างไสว กระต่ายหยกได้อยู่เคียงข้างเทพธิดาฉางเอ๋อ มันทำหน้าที่กวนยาอมตะอย่างขยันขันแข็ง ส่วนลิงและจิ้งจอกก็ได้อยู่เคียงข้าง คอยช่วยเหลืองานต่างๆ เป็นมิตรแท้ที่ไม่แยกจากกัน
พวกนายว่า ตอนนี้เพื่อนมนุษย์ของเราจะสุขสบายดีกันไหมนะ ใช่ใช่ทำไมฉันคิดถึงพวกเขาจัง
และนับแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่ชาวโลกเงยหน้ามองดวงจันทร์ พวกเขาจะเห็นเงากระต่ายที่เด่นที่สุด เงาลิง และเงาจิ้งจอก ล้อมรอบครกยา สัญลักษณ์แห่งความเสียสละ ความเมตตา และมิตรภาพอันแท้จริง
เสียงเล่าขานปิดท้ายก้องในความมืดของค่ำคืน
สิ่งที่เล็กที่สุด อาจยิ่งใหญ่ที่สุด หากหัวใจเต็มไปด้วยการให้